สวัสดีค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายแต่แต่ ตอนนี้ก็ไปเลิกงานพี่น้อง เลิกงานก็ ยืนตอกบัตรนะคะ นี่ค่ะ ยืนตอกบัตรจะต้องตอกบัตรเลิกงาน เหลืออีกหนึ่งนาทีพี่น้อง <sighs> วันนี้วันศุกร์แล้วนะคะพี่น้องเเดี๋ยวเจอกันนะคะว่ายายจะทำอะไร เปิดหน่อยก็ได้ตอกบัตรแล้ว ตอนนี้ตอกบัตรนะคะรอตอกบัตร ยายจะต้องกดบัตรห้าสิบ นะคะเหลืออีกหนึ่งนาที หนึ่งนาทีเราก็จะเลิกงานแล้วเพื่อนจะไปหาอะไรกินอร่อยๆวันนี้วันศุกร์เราต้องไปหลั่นล้าหลั่นล้าหลั่นล้านะคะ นั่นลมฝนก็ตกพี่น้องลมก็แรง วูบูบูโอเคนะคะพี่น้องเดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะคะสวัสดีค่ะ สัตตะไคร้ใบมะกรูดให้ยายเด้อขอบคุณนะคะ